สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วกับ Ohmykid สำหรับคลิปนี้เราจะมารีวิวรถเทรลเลอร์บรรทุก รถตักดินบูลโดเซอร์นะครับ ซึ่ง2คันนี้จริงๆเป็นการเอาของเล่นจาก2ร้านมารวมกันนะครับ ซึ่งมันเล่นได้เข้ากันพอดีเลยก็คือเจ้ารถเทรลเลอร์คันนี้นะครับ ซื้อจาก Lazada เหมือนกัน คันละประมาณ 350 บาทนะครับ รวมกับเจ้ารถบรรทุกนี่กับเจ้ารถตักคันนี้นะครับ ของซีรีส์ Lazada รถบรรทุกคันละ130 บาทนะครับ รวมกัน2คันนี้ก็ประมาณสัก 500 บาท แต่จริงๆ ถ้าเราดูสเกลนะไซส์มันพอดีกันเลยนะครับ แล้วก็ลูกเล่นแพรวๆเลยพอรวมกันนะครับ เพราะว่า รถเทรลเลอร์นี่มีเสียง นี่มีเสียงถอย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  มีเสียง เครื่องนะครับ2เสียงแล้ว นะครับ แล้วก็ตัวหางของรถเทรลเลอร์เปิดได้ดูเปิดได้นี่ ส่วนเจ้ารถตักนะครับ ถอยลงมานี่รถตักถอยลงมาอย่างนี้ เริ่มจากรถตักก่อนเลยรถตักนะครับคันละ130 บาท ล้อด้านหลังนะครับนี่มีลานนะมีลานฟังไหนดิ นะครับนี่เดินหน้าถอยหลังอย่างรวดเร็วนะครับ แล้วก็ที่ตัก นี่ที่ตักดูเลย ที่ตักเป็นโลหะนะครับ เป็นเหล็กผสมนะแล้วก็ แขนยกได้ค้างไว้เลย ยกขึ้นยกลงนี่เห็นไหมแน่นหนามากนะครับ ที่สำคัญ ชอบรายละเอียดมากตรงที่ถ้าไปดูพวกซีรีส์ที่เป็นมาเป็นเซตเนี่ยราคาแบบคันหนึ่ง60-70 บาท ตรงนี้มันจะไม่มีห้องโดยสารของคนขับเนาะอันนี้รายละเอียดเก็บมาชัดเจนนะครับ พอเป็นแยกคัน130นี้ เป็นพลาสติกใสเนาะข้างในมีอะไรดู นี่มีพวงมาลัยนะครับ มีคันบังคับ เนาะรายละเอียดของพวกบันไดพวกกันตกต่างๆ มีครบเลยนะครับ ด้านหลังมีห้องเครื่องมีท่อไอเสียปล่องควันนะครับ ท่อดูดอากาศ แล้วก็ล้อเป็นยางด้วยนะ เพราะฉะนั้นเวลาไปเล่นแบบในทรายอะไรจริงๆเนี่ยมันก็จะเล่นค่อนข้างสนุกกว่าเพราะที่เป็นล้อพลาสติกนะเพราะล้อพลาสติกเนี่ยพอถ่ายไปแล้วมันลื่นนะครับเนี่ยอันนี้ล้อเป็นยาง แล้วก็น้ำหนักค่อนข้างดีเพราะว่าตรงนี้เป็นเหล็กนะครับ ส่วนลูกเล่นก็คือตรงนี้ดูนะจะคล้ายๆกับซีรีส์อื่นก็คือตรงนี้กดปุ๊บ ถอดได้นะครับ ถ้าเรามีอีกหลายคันหรือว่าแบบอันอื่นที่เป็นรถบดนะครับ หรือว่าเป็นโฟล์คลิฟต์ข้างหน้าเนี่ยเราเอามา mix รวมกันได้หรือเอามาผสมสลับสับเปลี่ยนกันได้นะครับนี่ดูนะครับนี่มีกระเดื่องใส่เข้าไปอย่างนี้ปุ๊บปลดล็อกนี่มันจะล็อกอย่างนี้เลยเห็นไหมครับแล้วมันก็จะเป็นแบบเลี้ยวเนี่ยเวลาเลี้ยวปุ๊บ ข้างหน้าข้างหลังนี้เห็นไหมครับนี่ นะแล้วดูนี่เวลาวิ่งขึ้นรถบรรทุกดูวิ่งขึ้นรถบรรทุก อย่างนี้มันจะติดใช่ไหมไม่ได้เรายกขึ้นเพราะมันดียังไงเพราะว่าแขนมันแข็งเนี่ยยกขึ้นแล้วก็วิ่งขึ้นไป เห็นไหมครับไม่ต้องกลัวเลยว่าแขนมันจะตกลงมาปุ๊บปิดหาง รถบรรทุกถอย ปีบปีบปีบ รถบรรทุกเดินหน้ามานะครับมาดูรถบรรทุกกันหน่อยเจ้ารถบรรทุกคันนี้นะครับเราเคยรีวิวกันไปแล้วนะครับคันละ300กว่าบาทได้มาจากร้าน Lazada เช่นเดียวกันนะครับร้านของเล่นเนาะมีเยอะเลยใน Lazada นะครับมาพร้อมกับตัวเทรลเลอร์ข้างหลังนะครับความยาวเนี่ยก็ประมาณสัก40เซนเลยอย่างนี้นะครับประมาณ40เซนหรือยาวมากกว่า1ไม้บรรทัดเนาะมีเสียงนะครับมีเสียงนะครับมี3ปุ่มก็มีเสียงต่างๆนี่เสียงเครื่องยนต์เสียงบีบแตรเสียงเครื่องยนต์เสียงถอยนะครับมีแล้วก็มีไฟด้วย นะครับ รายละเอียดของเจ้าเทรลเลอร์คันนี้เนี่ยอันเนี้ยล้อเป็นยางนะครับล้อเป็นยางเฉพาะล้อหน้าที่เป็นลานเนาะส่วนล้ออื่นๆนะครับอีก3คู่เนี่ยคือล้อนี้ล้อหลัง2อันเนี่ยเป็นล้อพลาสติกนะครับอย่างที่บอกพอมันเป็นล้อพลาสติกเนี่ยมันก็จะมีลื่นนิดนึงแต่ปกติรถบรรทุกเราอาจจะไม่เล่นในทรายมากนักเนาะคือเขาวิ่งไปส่งแล้วก็จอดอยู่ข้างๆเพราะฉะนั้นก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าล้อที่เป็นลานเนี่ย จะเป็นยางนะครับรายละเอียดของแม็กของล้อดูเก็บรายละเอียดมาดีนะครับด้านล่างของตัวเทรลเลอร์มีที่ตั้งอย่างนี้ ปึ๊บ นะครับเทรลเลอร์สามารถถอดได้ก็คือเลื่อนมาข้างหน้าดูนะนี่มีกระเดื่องอยู่ตรงข้างในเห็นไหมกระเดื่องข้างในนี้เลื่อนมาข้างหน้าปึ๊บแล้วก็จะถอดออกมาได้นะครับสามารถแยกกันอย่างนี้ รายละเอียดของล้ออะไหล่ก็ติดมาให้ด้วยนะครับเท่ากับมีล้อแถมมาให้1ล้อนี่ส่วนตัวรถนะครับ นี่ช่องตัวนี้ใหญ่มากเลยแล้วก็บังโคลนติดมาให้อย่างดีนะครับทำรายละเอียดด้านหลังมาเป็นนี่เป็นช่องๆนะครับให้เหมือนกับตัวห้องคนขับจริงนะครับแต่ว่าตรงนี้ไม่ใช่เป็นใสเนาะเป็นสีดำทั้งหมดนะครับ ด้านหน้าก็มีเป็นแบบตะแกรงนะครับเหมือนรถจริงๆมานะครับแล้วก็มีทำเป็นไฟสีเงินมานะครับซึ่งคันนี้ก็บอกว่าเล่นมาหลายเดือนแล้วก็ถือว่าทนไม้ทนมือนะครับแล้วก็สามารถเอามาเล่นกับพวกรถบรรทุกรถตักต่างๆได้คุ้มค่านะครับดู แล้วหางข้างหลังท่านปิดได้เนี่ยมันดีอย่างนี้นี่ ปึ๊บ คันนี้ไปนี่เปลี่ยนเป็นรถ อันนี้มาขึ้นได้ไหมดูเห็นไหมครับนี่คือข้อดีของของเล่นที่เป็นรถเทรลเลอร์คือ เอารถหลายๆคันมา mix เส้นด้วยกันได้นะครับเพราะฉะนั้นทั้งหมดเนี่ย ที่ให้ดูวันนี้นะครับนี่เห็นไหมมีแทรกเตอร์ทั้งไซส์ใหญ่ ไซส์เล็กแต่ว่าเป็นเหล็กรวมกับรถเทรลเลอร์เนี่ยรวมกัน3คันนี้ไม่เกิน500บาทนะครับเล่นสนุกคุ้มค่า เอามารีวิวให้ดูกันถ้าเกิดเพื่อนๆไปเห็นร้านขายหรือสนใจดูใน Lazada ได้นะครับถ้าถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ